สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่จันไก่มาเฮ็ดกับข้าวคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้จะเป็นผัดดอกหอมใส่ไก่สับ ใส่ลูกชิ้นปลานะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะเจียวกระเทียมนะคะเนาะ ใส่กระเทียม เจียวให้หอม แล้วก็ใส่ไก่สับ ใส่ลูกชิ้น ปรุงด้วยรสดี ซีอิ๊วขาว แล้วก็ชูรสนิดหน่อยนะจ๊ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ผักลงไปผัดเลยนะคะ ชิมตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ พอได้ที่แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ น้ำมันหอยนี่ใส่สุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ถือว่าอร่อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ ผัดดอกหอมไก่สับใส่ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ข้าวสวยร้อนๆสักจาน มาค่ะเพื่อนๆ กินข้าวกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย